<laughs> จะเรียนยังอยู่ผู้เดียวแม่
สบายดี
ครับแม่เฮ็ดหยังกิน
สิลาบเนื้อหมู
โอ้มันลาบเนื้อหมูได้กินกับหลานบนเนาะ
ขัวสุกเรียบร้อย
อ่า ครับครับ เนาะโอ้นโกโก้ก็อยากนะแม่เนาะ ว้ามันตูใหญ่ดีเลยพี่น้องโกโก้เลยนะแม่เนาะ ใหญ่ก็แดงน้อยหลายเลยพี่น้อง
บ่ค่อยค่อยนอน
เออไอ้ทางทางที่แม่มันขึ้นมาเจ้าผ้าอ้ายไปซื้อหยังในเซโน่คือโดนเลย
บ่ค่อยนอน
โอ้ <laughs> นึกว่าผ้าอ้ายไปซื้อหยังในเซโน่
วากวาก
อ่ะพี่น้องบ้านนี้เมียก็ให้ข่อยกับลุงไปหาซื้อน้ำมาให้ เออที่แม่ก็กินกินอิ่มแล้ววะแม่
กินแล้ว
เออ
นี่แม่เช้าแล้วเจ้าก็สั่งเขา
แม่จะเอายัง
กาแฟนม
อะไรลูกกาแฟโนมัน มันเป็นความรู้สึกว่า
แพงเด้มาหน่อยนี่นะ
ไอ้มอนกับมันเอ็นยังได้กินแซ่บมันคือฮอดได้อีแม่
ตักเพิ่มผิดเติมนี่นะ
ไอ้มอนกับมันเอ็นยังได้กินแซ่บมันคือฮอดได้อีแม่
ตักเพิ่มผิดเติม
คอยชุมือเนี่ยกะ บวนบ่วนกับไผเด้อพี่น้องเด้อ อยู่แต่ครอบครัวเจ้าของ ผู้ใดมีครอบครัวกะดำเนินดำรงชีวิตครอบครัวของไผของมันเด้อพี่น้องบ่ยุ่งบ่เกี่ยวกัน
กินแต่ขนมกินแต่ไอศกรีม
เอ้ยกูนี่สี่ทุ่ม
อืม
เซเว่นออกเซเว่นเซเว่นพอมัน ให้บ่หยุดบ่เศร้าจะต้องพาไป
อย่าไปหากินอะไรในคลิปเลยวันนี้
กินแต่หวานๆเย็นๆอย่าให้กินจมูกเน่า
นะก็กินคืนอยู่แล้ว เบ้เบ้มึงกินขนมบ้างครับ
เขาเขาใหญ่ปานใดก็คือลูกคือเอาอะไร
ในสำเร็จก็ลูกคือเก่าชัวดีก็ลูกคือเก่ามันทิ้งบ่ได้ดอกลูกนั่นลูกมีก็ให้แม่กิน ลูกแม่มีก็ให้ลูกกินมันสิไปใส่ล่ะ เออแม่ลูกเอ้ยน้องกัน
ใช่แล้ว
มาหากันคือเก่าเนาะอย่าสิไปเว้าแนวนั้นแนวนี้
นมมันอยู่เล่าวบ่ได้มี
เองน่ะบ่มีพี่มีน้องบ่มีแม่นี่
อ่ะพอแล้ว
เนาะอ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้
ไปไปเอาไปบ่ได้ตัวแบบนั้นกับบ่แม่น
อืมก็บ่ซื้อ
เขาก็ต้องแม่นตายเขาก็ต้องใส่เมมใส่โลงใส่นั่นเอาไปเผาผีเผา
ยังไง
เฮ็ดบุญแจกน้ำ
ตายไปก็ย่ายเดือดร้อนลูกเต้า แน่นอนอ่ะ
อ่าเดี๋ยวหอมแก้มคนสวยเดี๋ยวหอมแก้มคน
แล้วแต่เค็มปิ่น
มามากวนย่ายหลายมือเติบเยอะบาทใช่ไหมแต่ว่าครับ หาหมองนอนดอกบ่ได้ยากนำแม่ดอกเนาะ
คำบ่แล้ว
โอ้ยอยู่ในนี่มันบ่มีแอร์สุเจ้าอยู่บ่ได้ต้องเคยแอร์นอนแอร์
เออ
นี่แหละ
นอนห้องแอร์พอแล้ว
อืม
นอนห้องแอร์ห้องน้ำติดกับพอแล้ว
แต่มานอนน้ำยาย
เพื่อนแม่เนี่ยมันบ่มีแอร์พัดลมก็น้อยเดียว
บ่แม่ยังไงมีบ่มีก็นอนได้ดอกแต่ว่า มันผิดบ้านผิดเมืองเนาะเขาก็บ่อยากนอนเนาะเอาให้
เอ
นำ
อ มันบ่ผิดดอกผิดนะ
เออ
ได้ก็
คันบ่น้ำ
ไม่ให้เอาไปสั่งแจ้งจ้านะโม่เพิ่นแล้วก็มันบ่ได้ยากอยู่ในบ้านนี่
หลาย หลาย อืม
บ่แม่น
เขาเว้าอยู่มัน
มันบ่ได้ผิดตรงนั้น
อืม
มันผิดตรงที่มันด่าเฮานั่น
อืม
เออก็ด่าคำด่าเช่านะมันเว้าไปสนมันนะ
มันผิดตรงที่มันนั่น มาแหบนี่แหละ
อืม มันจะว่าได้ก็ว่าแล้วลูกมาหาแม่นั้นเป็นอีหยังเลยอืมกินก็กินกินนำแม่ได้ได้ก็แม่เลี้ยงลูกอยู่แล้ว
โอ้ยเลี้ยงเราเด้อไปเด้อต่อไปนี่เลี้ยงข่อยน้ำ
โอ้ย
แม่น่ะเลี้ยงลูกจนตายปะเขาผู้แหละอืมบ่
กูบอกกูสิบอกมึงเด้อ ชีวิตกูน่ะ หนึ่งกูมีบ้านมีที่ซุกหัวนอน หนึ่งแล้วนะ นี่คือความเจริญของกูในระดับในระดับหนึ่ง จากที่กูไม่เคยมีอะไรเลย กูเกิดมาแต่ฮีกูก็มีแต่ฮีตายไปเขากับเผากูแต่กับละฮีกูละไปนำกัน ให้กูว่าหล่อนไรเด้อ อืมสองมา กูมีแผ่นดินอยู่ กูมีหมองเหยียบ กูมีพื้นที่เป็นส่วนตัวของกูเอง อืม สามมากูมีรถ ไปขี่ไปหนามาหลัง ถึงอาจสิบ่แม่นรถราคา เป็นสิบล้านเศร้าล้านคือคนอื่นเขา แต่ความสามารถกูก็ยังหามาได้ อืม นี่แหละ นี่คือความเจริญของกูแค่นี้บ่มีหยังมากมาย กูสิถามความเจริญของมึงมันมึงมีหยัง มึงมีเครื่อง
อย่างน้อย
เฮ็ดบุญแจกน้ำ
ตายไปก็ย่ายเดือดร้อนลูกเต้า แน่นอนอ่ะ
อีสานมา อีสานมา อีสานมา